ราศีใดนะฮะที่มีเกณฑ์ที่จะมีโชคในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงช่วงมิถุนายน 2567 นี้นะครับก่อนอื่นเลยนะฮะฝากทุกท่านช่วยกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าท่านเกิดในราศีอะไรเอาละครับถ้าพร้อมแล้วเรามา confirm ดวงชะตากันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยนะฮะต้องบอกนะครับว่าจริงๆดาวที่มีอิทธิพลสำหรับเรื่องของจังหวะโชคลาภการติดต่อการจะได้รับเงินก้อนการที่ผู้ใหญ่จะช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องต่างๆอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องบอกว่ามีอิทธิพลของดาวคู่มิตรหรือดาวคู่ธาตุซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้นะฮะทั้ง6ราศีที่ผมจะพูดเนี่ยนะครับจะมีดาวคู่มิตรที่ส่งผลหลักๆอยู่2ดวงเลยนะคือดาวอาทิตย์กับพฤหัสอันนี้คู่มิตรใหญ่เป็นคู่โชคลาภเลยเด่นชัดเด่นดีเลยนะฮะอีกอันหนึ่งคือดาวศุกร์กับดาวพุธเป็นคู่ธาตุเหมือนกัน2คู่นี้เนี่ยเป็นคู่สำเร็จด้านการเงินการทองผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือคู่มิตรอีกอันหนึ่งสนับสนุนช่วยเหลือพูดอะไรแล้วได้เงินได้ทองหรือทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองทำเอกสารอะไรก็จะได้เงินได้ทองสิ่งที่รอคอยก็จะได้เงินได้ทองนะครับแต่ตอนนี้เราจะมา confirm เจาะลึกกันเลยว่าเป็นราศีใดบ้างนะฮะราศีแรกเลยครับคือท่านที่เกิดในราศีเมษครับราศีเมษนี่ชัดๆดาวอาทิตย์พฤหัสอยู่ในเรือนการเงินศุกร์กับพุธทับเลยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆดวงชะตามีโชคมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จดีราศีที่2คือพฤษภอันนี้ไม่ต้องพูดครับดวงดีขึ้นกว่าแต่ก่อนแน่นอนตอนนี้ดาวพฤหัสเขาทับแล้วดาวอาทิตย์กำลังเข้ามาทับอีกด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าในช่วงจังหวะนี้มีโชคมีชัยจริงฮะผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเจือจุนดีมากๆเลยครับราศีที่3ก็คือราศีกรกฎกรกฎนี่ต้องบอกว่าเรือนการงานมีดาวคู่ธาตุอยู่ภพราภะมีดาวคู่มิตรอยู่เรียกได้ว่าดีซ้อน2เด้งเลยเพราะนั้นชาวราศีกรกฎจะมีโชคมีเกณฑ์ที่ดีมากๆในช่วงนี้อันนี้ confirm เลยนะฮะราศีต่อมาคือราศีตุลครับราศีตุลเนี่ยนะฮะพูดจาอะไรแล้วคนจะเชื่อถือได้เงินได้ทองมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากเอกสารสัญญาการพิมพ์บางทีการเสี่ยงโชคอะไรบางทีเราใช้พิมพ์ตรงนี้ก็มีเกณฑ์กันนะครับต่อมาราศีที่5นะฮะก็คือชาวราศีพิจิกราศีพิจิกนี่พฤหัสอาทิตย์เล็งเป็นหนึ่งในราศีดวงดีสำหรับชาวราศีพิจิกเพราะนั้นเนี่ยนะฮะคนราศีพิจิกก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคด้วยส่วนราศีสุดท้ายนะฮะคือราศีมังกรราศีมังกรนี่ต้องบอกว่าพฤหัสเป็น4ด้วยนะฮะอยู่ในเกณฑ์ดีเลยแล้วก็ดาวพันธุอยู่ในเกณฑ์ดีดาวร้ายอะไรก็ไม่ค่อยส่งผลอะไรในดวงชะตามากนักนะครับเพราะนั้นฮะต้องบอกว่า6ราศีนี้นะครับจะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคในช่วงเดือนพฤษภาถึงมิถุนายนอย่างแน่นอน confirm สำหรับท่านใดนะที่ต้องการที่จะเสริมดวง แล้วก็หนุนดวงชะตาท่านใดที่ประสบปัญหาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดาวย้ายสิ่งที่ไม่ดีดวงแตกดวงร้าวดวงชงพระเคราะห์เสวยอายุรู้สึกว่ามีเคราะห์ดวงตกหรือแม้แต่กระทั่งว่าอยากจะหนุนนำให้ดีก็ดียิ่งขึ้นนะครับแนะนำกำไลกริด confirm ของผมอันนี้เลยนะครับเรียกได้ว่ามีสลัก12 ราศีเป็นอักขระ12 ราศีสลักลงไปเลยพร้อมทั้งด้านในตัวเรือนก็ยังมีคาถาที่เป็นหัวใจคาถาเน้นๆเลยถึง11 บทนะฮะท่านใดที่มีอุปสรรคใส่กำไรผมแล้วนะฮะจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับ กำไรหนุนดวงชะตาของกริดคอนเฟิร์มนะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง12ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด11บทซึ่งคาถา11บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้ง4หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น11บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาวงละ 1,500 บาทค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0859743945 หรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ